ทะเลได้ไปเมื่อใดก็สุขใจ เมื่อยามตะวันลับฟ้า บนพื้นหาดทราย เหมือนได้นวดฝ่าเท้าผ่อนคลาย บนไม้กระดานโยกเยก ชิงช้าชาลี ใต้ต้นก้ามปูริมหาดทราย เย็นย่ำ น้ำ ลม คลื่น ตะวันลาลับ ฟังสิ ฟังเสียงคลื่น ฟองคลื่นกระทบหาด นุ่มนวลเย้ายวนใจ อ่าวบ่อทองหลางที่บางสะพาน ทะเลที่หลากหลาย ประจวบคีรีขันธ์ ทะเลที่แห่งนั้น น้ำใสๆคลื่นเบาๆ คู่กับทะเลแหวกสองฟากฝั่ง ทะเลหลายรสชาติ มาที่นี่ที่เดียวเพลินใจ ประจวบคีรีขันธ์ไม่ไกลกรุงเทพเดินทางสะดวก เหมือนหายวับไปอยู่ในไมอามี ที่บ้านกลางอ่าวบีช พักผ่อนจิตใจในสวนสวยป่ามะพร้าว ทะเลที่พร้อมด้วยความหลากหลายบรรยากาศ จุดถ่ายภาพบอกเล่าการเดินทางที่สวยงาม ที่มีมากมายในบ้านกรูด ทะเลที่ใครต่อใคร อาจจะไม่เคยมาสัมผัส แต่ถ้าคุณเป็นคนรักความสงบ เรียบง่าย ริมชายฝั่งทะเล คุณต้องไม่พลาด ทะเลบ้านกรูด ไม่ต้องไปไกล ฝันนั้นแค่เอื้อม ไมอามี่เมืองไทย ไมอามี่บ้านกรูด เมื่อยามเช้าวันใหม่ ริมหาดบ้านกรูด สุดแสนวิเศษรับแสงแดด เหนือผิวน้ำทะเลใสๆ รับแสงยามเช้าบนหาดทรายที่เงียบสงบ ไร้สิ่งรบกวน ชวนชมเหล่าดอกไม้สีม่วงงามบนหาดทรายขาว ธรรมชาติที่จัดเอาไว้ให้อย่างพร้อมสรรพ ปล่อยวันเวลาให้ค่อยเคลื่อนไปอย่างช้าๆ ปล่อยใจไปกับความเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย แล้วจะหลงรัก ทะเลบ้านกรูด จะเดินจะวิ่ง ก็เคียงคู่อยู่กับทะเล กายพร้อม ใจพร้อม วิ่งออกกำลังกายกัน วันดีๆที่ริมหาดทราย สนามกีฬาอันกว้างใหญ่
เอ้ยสะบัดน้ำวิ่งเลย เดินตามหมา วิ่งวิ่งวิ่ง
ความสุขเล็กๆ เพื่อนรักสี่ขาพาเราเดินเพลินใจที่ริมทะเล ความปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมที่งดงาม ไม่เรียกร้อง ไม่โหยหา ปล่อยให้ธรรมชาติจัดมา ไม่คาดหวัง แต่กลับได้มากกว่าสุขใจยิ่งนัก พักผ่อนบนผืนเตียงผ้าใบ มองไกลสุดสายตา ทะเลอยู่ตรงหน้า สัมผัสทะเลที่เงียบสงบ ในสหรัฐอเมริกา ไมอามีมีมะพร้าว บ้านกรูด ก็มีมะพร้าวทิวยาวบนหาดทรายขาว หาดทรายที่ขาวสะอาดตา นั่ง นอน เดินเล่น เพลินใจ ไม่มีผู้คนเบียดเสียด คลื่นไม่แรง ลมไม่โกรก กินลมชมวิวชิลๆสุดๆ สวรรค์ของคนรักหาดทราย ทิวมะพร้าวเรียงรายนับร้อยต้น บนหาดทรายขาว จะหาได้ที่ใดเช่นนี้ ช่างงดงามเมื่อยามเห็น ได้ปีนเล่นเกาะต้นมะพร้าวถ่ายรูปสวย
นี่จะบอกอะไรให้ ตรงนี้
ช่วยบอกทีมีที่ไหนเสมอเหมือน มีเพื่อน บอกเพื่อน มีพี่ บอกพี่ มีน้องก็ต้องบอกน้อง ทะเลที่ไม่เป็นสองรองใคร รักทะเล รักบ้านกูด อยากเชิญชวน ทะเลประจวบคีรีขันธ์ มุมถ่ายภาพแสนสวยที่คนรักการถ่ายภาพไม่ควรพลาด ต้นมะพร้าว ที่อยู่อย่างถูกที่ถูกทางถูกใจเรายิ่งนัก
โอ้ยรูปนี้สวยรูปนี้สวย ร่วงเขียนด้วย
ได้ภาพสวยๆ ทะเลที่บริสุทธิ์ ทะเลที่สงบ ทะเลที่สะอาด ฟ้าใส น้ำสวย ทรายขาว มะพร้าวเด่น
ไปนั่งหน้าต้องไปยืน เอาอย่างนี้ไหมครับ
ทะเลที่เหมาะกับชีวิต ที่ต้องการการพักผ่อนความอ่อนโยนของสายลมและเกลียวคลื่น
ที่นี่คือทะเลบ้านกรูดนะครับ สุดยอดจริงๆ สวยงาม มีทิวต้นมะพร้าว ติดทะเล
ทะเล ที่ต้องการให้รู้ว่า ทะเลไม่ต้องโต้คลื่น โต้ลมแรง ทะเลที่ไม่ต้องลงเรือข้ามเกาะ ทะเล ที่ไม่ต้องไปมาให้ลำบาก ทะเลที่ให้ความสุข ที่สงบเงียบ หลากหลายมุมชีวิต หลากหลายจุดพักผ่อน หลากหลายความสุข ที่น่าจดจำ วันดีๆที่บ้านกรูด ทะเลประจวบคีรีขันธ์ รักบ้านกรูด ทะเลฝัน ติดตามเรื่องเล่าดีๆที่บางสะพาน และทะเลแหวกที่ประจวบคีรีขันธ์ได้ในตอนต่อไปกับบันทึกการเดินทางแบกกล้องท่องฝัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
เย้